ดาราหนังผู้ใหญ่ในโลกของหนังแปลงร่าง สวัสดีครับ พบกับผม Poraemon ในโทคุอเดย์เคยเกิดคำถามขึ้นในบ้านเราอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องที่ว่านักแสดงหนังแปลงร่างจะเล่นหนัง เอ วี หรือเปล่า พวกเรามักจะเจอคอมเมนต์แนวนี้เวลาเห็นพวกเธอถ่ายแบบแนวเซ็กซี่ หรือพวกกราเวีย และอีกหลายคนมักจะเข้ามาถามครับว่าทำอย่างไรจะให้คนเหล่านั้นเข้าใจว่าหนังแปลงร่างมันคนละอย่างกับหนังผู้ใหญ่ ซึ่งความเกี่ยวข้องของทั้งสองอย่างนั้นแทบจะไม่เคยบรรจบกันเลย ผมจะขออธิบายทีละคำถามเพื่อขยายความเข้าใจเป็นข้อๆละกันนะครับ ข้อแรกนางเอกหนังแปลงร่างเคยไปเล่นหนัง เอ วี หรือไม่ คำตอบคือไม่มีครับ ตลอดการสร้างกว่า ห้าสิบ ปี ไม่เคยมีนางเอกหรือนักแสดงนำจากหนังแปลงร่างคนไหนไปเล่น เอ วี เลยสักคน ข้อ สอง แล้วถามกลับแล้วว่านางเอกหนัง เอ วี เคยมาเล่นหนังแปลงร่างไหม คำตอบก็คือมีครับแถมเยอะอีกด้วย หลายคนที่เคยดูหนังประเภท tokusatsu ซีรีส์มาแล้ว อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีนักแสดงที่เคยผ่านการเล่นหนังผู้ใหญ่มาปรากฏตัวในสื่อเรททั่วไปที่เหมาะกับทุกคนในบ้านได้อย่างไร ต้องมาเข้าใจตรงนี้กันก่อนครับ อย่างที่ทราบกันว่าหนัง เอ วี หรือหนังผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นประเภทหนึ่งของสื่อที่ถูกกฎหมายในญี่ปุ่น ตัวนักแสดงเองก็มีที่มาและที่ไปแตกต่างกัน บางคนเข้ามาเพื่อสร้างชื่อ บางคนเข้ามาเพื่อหาเงิน หรือบางคนเข้ามาเพื่อเปิดทางไปสู่วงการบันเทิงที่เธอได้ตั้งใจเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดารา เอ วี ทุกคนจะมาเล่นหนังแปลงร่างได้ เนื่องจากข้อจำกัดในประเภทของสื่อที่ยังถูกควบคุมและกำกับโดยหน่วยงานของรัฐ ซึ่งในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาวงการ tokusatsu ฝั่งโตเอเองก็มีนักแสดงจากสายงาน เอ วี มาปรากฏตัวแบบที่ได้รับบทนำเพียงสองคนเท่านั้น นั่นก็คือโออิคาวะนาโอะจาก Engine Sentai goonger และโฮโนกะจากขบวนไม่เป็นทางการ akibaranger โดยการมารับบทเหล่านั้นนักแสดงเองก็ได้วางมือจากวงการหนังผู้ใหญ่ไปหมดแล้ว แม้จะมีเสียงวิจารณ์จากผู้ชมบางกลุ่ม แต่ก็ไม่ได้ทำให้สตูดิโอต้องประสบปัญหาแต่อย่างใด ข้อ สาม นักแสดงหนัง เอ วี คืออาชีพหนึ่งในสังคมญี่ปุ่น ว่าก็ว่ากว่าจะมาเป็นดาราหนังโป๊นั้น หากศึกษาอย่างจริงจังแล้ว ที่มาของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันครับ บางคนเดินเดินอยู่ก็ถูกเอเจนซี่ชวนไปถ่าย หรือบางคนเป็นนางแบบชุดว่ายน้ำหรือกราเวียมาแล้วไปเล่น เอ วี ก็มี ตรงนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนมองภาพทับซ้อนกันว่านางแบบกราเวียจะต้องเล่นหนังโป๊ทุกคน หรือเพียงแค่นักแสดงสาวๆจากหนังแปลงร่างมาถ่ายแบบแนวเซ็กซี่ ก็จะโดนคนในสังคมออนไลน์ทักทายไปว่าเมื่อไหร่จะเล่นหนังโป๊สักที เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ เพราะการแบ่งแยกนั้นหากไม่มีชุดข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่ในระบบความคิด คนเราก็จะเหมารวมกันไปหมดว่าเธอหรือเขาคนนั้นต้องเป็นเหมือนกับคนอื่นอย่างแน่นอน หลายคนก็เข้ามาถามครับว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนั้น เราควรจะอธิบายอย่างไรให้คนอื่นเข้าใจ อันนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะครับว่าจะเลือกแบบไหน หากเป็นผมคงจะเลือกอธิบายเขาเข้าใจแบบคร่าวๆก็พอ ซึ่งอยู่ที่การประมวลผลของพวกเขาแล้วล่ะครับว่าจะคิดออกมาในรูปแบบใด ซึ่งบางคนอธิบายเข้าใจแล้วก็แล้วกันไป แต่บางคนเข้าใจไม่ได้ คุณก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ในตอนนี้หรอกครับ